ค่ะลูกเกดชฎาพรรังสรรค์ปรีชาค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพนางแบบอยู่ค่ะ หน้าอกนะคะ ตอนแรกเกดไม่มีเลย เกดต้องการทำให้ใส่เสื้อผ้าสวย แล้วก็ถ่ายแบบออกมาสวยค่ะ แล้วก็ตาสองชั้นนะคะที่เกดทำมาค่ะ เมื่อก่อนนี้เกดติดสติกเกอร์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เกดไม่ได้ติดแล้วนะคะ หลังจากที่เกดได้ทำแล้วนะคะ กระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ ก็มีเพื่อนฝูงถามค่ะ แล้วก็เพื่อนๆถ่ายแบบถามค่ะว่าทำหน้าอกมาที่ไหนทรงสวยจังเลยนะคะ แล้วก็เรื่องตาก็ตาหวานขึ้นนะคะ มีความแบวขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยขึ้น ใครอยากทำศัลยกรรมแบบเกดนะคะ เกดแนะนำเลยค่ะที่ Masterpiece Clinic ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ